สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วกับพี่น้องนะครับป๊าดหลังจากเมื่อวานนี้ครับพี่น้องเมื่อคืนนะครับ ช่วงสามทุ่มบอสบิ๊กเนี่ยก็ได้โพสต์แบบบ้านสวยๆนะครับของอาณาจักรโตเกียวกับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็สิเห็นแล้วนะครับ ตะลึงกันทั่ววงการ คนดังนี่แห่เข้ามาเบิ่งชื่นชมกันเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มี เอฟ ซี นะครับอีกฝั่งหนึ่งบางคนบางท่านเจ้าเดิมครับ อิจฉาหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะยังไงไม่รู้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดในส่วนของป้าหนิงดีเคครับ เพิ่นก็ได้เอารูปที่บอสบิ๊กโพสต์ครับไปแปะไว้เพจเรานะครับ แล้วก็ใส่แคปชั่นแซะบอสบิ๊กแบบซี่นะครับ บอกว่าพระราชวังของเกน้อยกับหนุ่มชาวโฮสของนางป๊าดทุกท่านนะครับ เขามาแซะแบบซี่นะครับ เอฟ ซี ทางฝั่งของบอสบิ๊กไม่ยอมครับ เข้าไปคอมเมนต์เนี่ย บุกเข้าไปในเพจของป้านิงนะครับ เยอะแยะครับ แล้วก็ด่ากันฟาดกันสนั่นนะครับ พี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ เพจบักเปียกสีเหตุนะครับ เอฟ ซี ของบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็เอาข้อความนะครับ ของป้านิงที่แซะบอสบิ๊กเนี่ยมาแปะไว้รูปเรานะครับ แล้วเพจบักเปียกเพิ่นก็ฟาดกลับแบบซี่บอกว่ามันเรื่องของเขาจ้าหนิง ไม่ได้เบียดเบียนตัวไหนป๊าดพี่น้องนะครับ เพิ่นก็โพสต์ฟาดกับชัดๆนะครับ เอฟ ซี ถือใจลายนะครับ เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ จัง เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่ายากน้ำเขาไปเบิดย้ายอันนี้งึดนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าแก่แล้วเป็นได้แค่นี้แหละอิจฉาเขาไปวันๆนะครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านหนึ่งก็ฟาดกับเจหนิงแบบซีบอกว่าเฮ็ดบ่ได้คือเขาตาร้อนอยากได้คือเขาอิจฉาเขานะครับ บางคนก็บอกว่าหนิงเอ้ยหนิงนะครับป๊าดอีกคนหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยคือที่เจ็บใจคักเนาะแม่เพิ่นน่ะเฮ็ดบ่ได้ป๊าดนะครับ ส่วน เอฟ ซี คนหนึ่งก็บอกว่าเข้าใจหนิงนะ เพราะว่าแบกอีกฝั่งแต่ทำไม่ได้ป๊าดอีกคนหนึ่งก็บอกว่าตามติดชีวิตเขายันปีหน้าเลยเหรอป้านะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้อิจฉาหรือหลอนเนาะนะครับ นั่นแหละครับก็มี เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากแต่บางคำเนี่ยอ่านออกอากาศบ่ได้กับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มี เอฟ ซี ทางฝั่งของเจนิงนะครับ บอกว่าสร้างภาพนะครับ แค่เอามาโชว์ให้ เอฟ ซี ติ่งเห็นเฉยๆนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าสร้างบ่ได้ดอก แค่แบบบ้านซื่อๆนั่นละป๊าดพี่น้องนะครับ อันนี้ เอฟ ซี ทางฝั่งนั่นเปิ้นบอกแบบซี่นะครับ นั่นล่ะครับ หลายคนหลายท่านก็สงสัยนะครับ เอ๊ะ คือมักแซบอสบิ๊กแท้นะครับ บอสบิ๊กเฮ็ดบ่ได้ตีนะครับ บอสบิ๊กเราเนี่ยอาจสิรู้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเราอาจจะปล่อยวางหรือว่าไม่ให้ค่าหรือเปล่าอันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยบอกแบบซี่นะครับ นั่นแหละครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ